อะไร สวัสดีสองคนที่เบิ่งนะครับตอนนี้ <laughs> อันนี้เป็นแม่น้ำ จะให้ดูแม่น้ำข้างหลังมันเป็นแบบ เป็นทะเลสาบด้านหลังเห็นไหม เห็นด้านหลังนี้ไหม ด้านหลังไอ้หลังคาเนี้ย หลังคาตัวเนี้ย จะเป็นแม่น้ำ ตรงนู้นสิ เห็นไหม สวยบอ สวยบอ เป็นแม่น้ำ สวยงาม นี่เพื่อนบ้านนาบุรี สวัสดีอีกรอบ สวัสดีอีกรอบจ้ะหลานชาย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> มาเจอกับน้องหมีนะครับ น้องหมีนะครับ ว่าจังไดพี่อัน พี่บี ไปเมาอยู่ไสเมื่อคืนนี่ อยู่ฮานุสนะ ตั้งหม่องใดดีวะ หม่องนี้คือตั้งบ่ได้ ไปเมาอยู่ไสมาเมื่อคืนนี่ อยู่ฮานุสนะ ตั้งสิเลยดอก เห็นข่อยปะ หน้าคือดำใช่ปะ เป็นเพราะว่าแสง ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ ตอนนี้ 3 ทุ่มครับ แดดออกครับ 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มฟินแลนด์นะครับ 3 ทุ่มฟินแลนด์ อย่างแต่บลอแล้วบอกปอบมึงเขาจะว่าอีกละ สวัสดีป้าหมีนะครับ ป้าหมีอังกฤษ จะไปนอนแล้ว อ๋อ เมืองไทยเท่าไหร่แล้วนี่ หนึ่ง สอง ตี 1 บอก เมืองไทยตี 1 ไหม ตี 1 หรือเที่ยงคืน จะตี 1 แล้วนี่ เมืองไทยบ้านเรา iPhone 6 และ 6s ที่ฟินแลนด์เท่าไหร่อ่ะ ราคามันก็เท่าๆกันนะ ไม่ขึ้น ไม่ลง เท่าๆกัน